สวัสดีครับก็วันนี้นะฮะจะพามาดู รุ่น รับทรัพย์แสนล้านนะครับซึ่ง จะเป็นรายการ ลงยาลายเสือนะครับทั้ง3เสือเลย นะครับมีเสือเขียวเสือ ส้มแล้วก็เสือขาวนะครับ ก็ จะมาบอกรายละเอียดนะครับก็ รายการนี้ก็จะสร้างแค่ รายการละ199เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็เนื้อที่ใช้นะครับจะเป็นเนื้อทองทิพย์ นะฮะเนื้อทองทิพย์จะลงยา นะครับสาเหตุที่ผมใช้เนื้อทองทิพย์นะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับเวลาลงยาเต็มไปแล้วเนี่ย มันจะเหมือนงานหน้ากากมากๆเลย นะครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมใช้เนื้อทองทิพย์เนาะแล้วก็โดยส่วนตัวคือชอบ ที่เป็นสีทอง นะครับเวลาลงยาไปแล้วเนี่ยลงสีไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับตัวองค์หลวงพ่อก็จะเป็นสีทอง นะครับ นะรุ่นรับทรัพย์แสนล้านนะฮะหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ นี่เราให้ดู ตัวของลงยาเสือเขียวก่อนแล้วกัน นะครับรายละเอียดการลงยานะครับ ถ้าตัวเหรียญโดนแสงนะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแสงเงานะสะท้อนสวยมากๆนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นลงยา เสือเขียว สร้าง199เหรียญด้านหลังก็จะเป็นยันอิติปิโสเหมือนกับทุกเหรียญเลยครับ นะแต่อันนี้จะเอามาให้ดูก็คือ รายละเอียดการลงยานะครับ นะสังเกตได้เลยครับถ้าเป็นลงยาลายเสือครับตรงด้านขอบข้างเนี่ย จะเต็มเลยจะเต็มเหรียญแล้วก็ เวลาลงยาไปแล้วอย่างที่ผมบอกครับจะเหมือนงานหน้ากากมากๆองค์พ่อแล้วก็ลงยาจีวรเป็นสี เหลืองนั่นเองนะครับอันนี้ลงยาสีส้มครับ นี่ นะฮะ สีลงยานะถ้าโดนแสงแล้วจะเงาสะท้อนสวยมากๆนะครับ นะ เหรียญจริงจะสวยมากครับสวยกว่าในรูปแน่นอนนะฮะอันนี้ลงยาลายเสือส้ม นะครับ แล้วก็ลงยาเสือขาว นี่ฮะลงยาเสือขาว นะก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกได้เลยว่า ก็100รายการละ199เหรียญนะครับลองคิดดูว่า สร้างน้อยแค่ไหน นะเพราะรายการนี้นะครับสร้างน้อยมาก99รังเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับลูกศิษย์หลวงพ่อพัฒน์นะตอนนี้ที่เห็นอยู่ในกลุ่มนะครับ300,000 กว่า นะสร้างแค่100แบบละ199เหรียญนะลองคิดดูครับว่ามันน้อยขนาดไหน นะครับเป็นพิมพ์ใบโพธิ์รุ่นแรกนะฮะที่มี ลายใบโพธิ์ลงอยู่ที่เหรียญนะครับ นะ โอเค นะครับก็เสือเขียวเสือส้มแล้วก็เสือขาว นะเป็นอีกรายการหนึ่งที่บอกได้เลยว่า อนาคตหายากแน่นอนนะครับ อนาคตหายากแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ก็เอารายการนี้มาให้ชมเอารายการนี้มาให้ชมนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะ ลองหานะเช่า บูชานะครับ ก็ลองเข้าหาในกลุ่มได้เลยพิมพ์คำว่ารับทรัพย์แสนล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะก็จะขึ้นกลุ่มแล้วก็เข้ากลุ่มลองไปเช่าบูชาได้เลยนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฮะเดี๋ยวดูวันอื่นนะวันต่อไปนะจะเอารายการไหนมาให้ชมกัน ลองติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ